ชาลโรดมาสเตอร์นพพงศ์คุ้มบุญมีนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่งาน One Day Seminar นะครับ ในรูปแบบออนไลน์แบบนี้นะครับ ก่อนจะจะเข้าเนื้อหากันนะครับ วันนี้นะครับอยากให้ทุกคนนะครับ กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ที่ Channel YouTube นะครับ Atomy Thailand Official นั่นเองนะครับ เพื่อที่เราจะได้สามารถติดตามรับข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ที่ทางบริษัทเนี่ยของเราเนี่ยเวลาอัปโหลดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนไปให้เราครับ เราจะได้ติดตามข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันเวลานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้รับหน้าที่ในการแนะนำในเรื่องของบริษัทนะครับ แล้วก็แผนการตลาดนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเนื้อหากันเนี่ยผมขออนุญาตแนะนำตัวประวัติกันสักเล็กน้อยนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยประวัติตรงนี้ผมยังไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ ในมุมมองของผมนะครับ ก่อนที่ผมจะเริ่มรู้จักธุรกิจ Atomy เนี่ยตอนเรียนจบครับผมเราย้อนกลับไปประมาณสักสิบปีนะครับแน่แอบทายอายุผมแล้วใช่ไหมครับ วันนี้ครับเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับ ผมเรียนจบ ผมตั้งหน้าตั้งตาหางานครับ หางานเพื่อเป็นพนักงานเอกชนครับ ที่แรกที่ผมทำครับ ได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท เมื่อตอนนั้นเนี่ยผมตั้งเป้ากับตัวเองครับว่าตอนเรียนจบผมต้องมีรายได้หรือเงินเดือนขั้นต่ำคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ซึ่งที่แรกเนี่ยก็ยังไม่ได้ตามเป้าหมายครับ จนทำไปได้ประมาณสัก สามถึงสี่ เดือนครับ ผมก็มีโอกาสได้งานอีกหนึ่งที่ครับ เป็นบริษัทเอกชนเหมือนกันครับ แต่ที่นี่เนี่ยผมได้สตาร์ทที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับ และผมทำงานไปเป็นระยะเวลาประมาณสัก สาม ปีครับ ผมก็มีเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น บาทนะครับ หลายๆท่านอาจจะคิดนะครับว่า โอ้ อายุประมาณสัก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แต่มีรายได้ประมาณ หกหมื่น บาทนะครับ ซึ่งเป็นเงินเดือนเนี่ยก็ถือว่ามากพอสมควรนะครับ ในกลุ่มวัยเดียวกันนะครับ แต่สำหรับผมเองนะครับ ผมมีความคิดว่า เอ๊ะ ถ้าวันนี้เนี่ยเราอยากมีรายได้หลักแสนหรือหลักล้านเนี่ย การที่เราจะเป็นพนักงานประจำเนี่ยไม่สามารถตอบโจทย์ผมได้ครับ เป็นเหตุหนึ่งครับที่ผมเริ่มออกจากงานประจำครับ แล้วมาทำเป็นธุรกิจส่วนตัวครับ ซึ่งเป็นธุรกิจของที่บ้านอยู่แล้วนั่นเองนะครับ แต่ก็นั่นอีกแหละครับ ธุรกิจส่วนตัวเนี่ยถามว่ายากไหม ยากครับ การที่เราจะทำให้บริษัทของเรามีการเจริญเติบโต เป็นองค์กรที่ใหญ่มากๆเนี่ย การดูแลการพัฒนาองค์กรต่างๆ เป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับ แต่แล้ววันหนึ่งผมก็คิดเหมือนกันครับว่า เอ๊ะ ถ้าธุรกิจที่ดูแลครอบครัวผมอยู่แบบนี้ เกิดมีเหตุการณ์อะไรไม่คาดฝันขึ้นมาครับ แล้วทำให้บริษัทต้องล้มลง เราจะทำยังไง นะครับ เป็นเหตุหนึ่งครับที่ผมเอาตัวเองครับเข้าไปคิดผมคิดอย่างหนึ่งครับว่าวันนี้ถ้าผมอยากประสบความสำเร็จครับ ผมต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จเหมือนกัน เพราะเขาจะคิดแบบคนสำเร็จครับ เป็นเหตุครับว่าผมได้เข้าร่วมอบรมผู้ประกอบการของกระทรวงพาณิชย์ครับ และมีโอกาสได้เจอสปอนเซอร์ในธุรกิจ Atomy นี่เป็นที่มาครับว่าที่ทำให้ผมได้รู้จัก Atomy นั่นเองครับ ตอนแรกครับผมก็เข้าไปรู้จัก Atomy ก็ยังไม่รู้สึกว่าวันนี้เป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ เพราะเป็นคำว่าเครือข่ายขายตรงนั่นเอง ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบธุรกิจเครือข่ายขายตรงเลยครับ แต่พอได้ศึกษาลึกๆครับ กลับมองว่าวันนี้ Atomy เป็นธุรกิจที่เป็นโอกาส มากๆ แล้วแถมกับเมื่อปีที่แล้วครับ เมื่อปีที่แล้วเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเราเจอกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ถูกไหมครับ ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ที่ผมเคยคิดเมื่อก่อนนี่ครับว่า เอ๊ะ ถ้าบริษัทของเราเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เหตุการณ์นั้นคือโควิดนั่นเองนะครับ เราจะทำอย่างไร แต่เมื่อปีที่แล้วผมได้ตัดสินใจทำธุรกิจอะโทมี่ครับ แล้วผมก็รู้สึกดีใจครับว่าวันนี้ผมคิดไม่ช้าไปนะครับ ผมตัดสินใจและเริ่มธุรกิจเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะครับ วันนี้ธุรกิจอะโทมี่เป็นธุรกิจที่สามารถรองรับและดูแลครอบครัวผมได้นะครับ และมาปีนี้ครับ เราก็เจอสถานการณ์โควิดอีกแล้วนะครับ เมื่อต้นปี ซึ่งก็บอกว่าเลวร้ายร้ายแรงเหมือนกันนะครับ หลายๆคนนะครับถูกลดเงินเดือนในฐานะพนักงานประจำ หลายๆคนถูก lay off หรือไล่ออกนะครับ แต่วันนี้ครับธุรกิจอะโทมี่นะครับเป็นธุรกิจที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ได้มีผลกระทบในเรื่องของสถานการณ์โควิดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนนะครับวันนี้รับฟังให้เต็มที่ครับว่าทำไมธุรกิจอะโทมี่ถึงไม่มีผลกระทบในในสถานการณ์โควิดเลยนะครับ เรามาเริ่มกันดูครับว่าวันนี้อะโทมี่เป็นยังไงนะครับอะโทมี่ก่อตั้งครับผมเมื่อปี สองพันเก้า ครับ เมื่อประมาณสัก สิบเอ็ด ปีที่แล้วนั่นเองนะครับ โดยครับท่านประธานครับ ท่านประธานปาคันกิวครับ ท่านประธานปาคันกิวของเราเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าท่านมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมากๆครับ ท่านประธานของเรานะครับ เริ่มก่อตั้งเนี่ยเมื่อปี สองพันเก้า ใช่ไหมครับ ท่านมีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายขายตรงมาอย่างยาวนานครับ แล้วนอกจากท่านเป็นประธานในบริษัทของ Atomy แล้วเนี่ย ปัจจุบันนะครับ ท่านยังเป็นหนึ่งในคณะกรรมการผู้บริหารของสมาพันธ์ขายตรงโลกหรือ ดับเบิลยู เอฟ ดี เอส เอ ด้วย เป็นไงครับ สงสัยแล้วไหมครับว่าทำไมเราถึงเข้าไปได้ จริงๆต้องบอกว่าเงื่อนไขหนึ่งที่สุดยอดมากๆครับ เขาบอกว่าการที่เราจะเข้าไปอยู่ใน ดับเบิลยู เอฟ ดี เอส เอ ได้เนี่ย เราต้องมียอดขายถึง หนึ่งพัน ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ หรือแปลงเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณสัก สามหมื่น ล้านบาท น่าทึ่งไหมล่ะครับว่าการที่เราเติบโตมาเพียงแค่ สิบเอ็ด ปี แต่เรากลับมียอดขายถึง สามหมื่น กว่าล้านบาท ซึ่งถ้าเกิดเราทำธุรกิจส่วนตัวจริงๆแล้วเนี่ยยากมากครับที่จะถึงหลักร้อยล้านพันล้านหรือหมื่นล้านแบบนี้นะครับ นอกจากท่านประธานปาร์คฮันกิวแล้วนะครับ เรายังมีอีกสองท่านครับที่เป็นท่านประธานคอยดูแลองค์กรของเราให้เจริญเติบโตครับ ท่านแรกนะครับก็จะเป็นท่านประธานนะครับคิมแทยอนนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับก็จะเป็นประธานฝ่าย global business นะครับ นั่นก็คือท่านประธานชเวซึงกลนั่นเองนะครับ ทั้งสามท่านนะครับคอยดูแลพัฒนาองค์กรของเราอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆมานะครับ จนปัจจุบันนะครับ ตอนเริ่มต้นครับ บริษัทของเรามีสินค้าเพียงแค่สองรายการเท่านั้นครับ อ่างงไหมล่ะครับว่าเริ่มต้นด้วยอะไรบ้าง สินค้าชนิดแรกครับคือเฮโมฮิมครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเฮโมฮิมและสกินแคร์ซิกซิสเต็มซึ่งตอนนี้เนี่ยได้อัปเกรดเป็นผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัว ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ นอกจากนั้นเพียงไม่พอครับ ในปีแรกเท่านั้นครับ เป็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งเหมือนกันครับว่าอะโทมี่สร้างยอดขายถึง หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท ในปีแรกเท่านั้น และเติบโตอย่างต่อเนื่องดังกราฟที่ทุกท่านเห็นทางหน้าจอนะครับว่าเราจบเมื่อปี สองพันสิบเก้า นั้นที่ สี่หมื่นสองพัน ล้านบาท โหผมฟังแล้วผมก็แอบตกใจครับว่าธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่เปิดมาเพียง สิบเอ็ด ปี แต่ยอดขายมากกว่า สี่หมื่น ล้านบาท เท่านั้นยังไม่พอครับ วันนี้นะครับ Atomy ในปี สองพันยี่สิบ ครับ เมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยยอดขายของเราเนี่ยเติบโตขึ้นถึงกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท เป็นไงครับ เติบโตแบบก้าวกระโดดไหมครับ และกราฟผมเชื่อครับว่ากราฟของเราจะเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ อย่างต่อเนื่อง และอีกหนึ่งปัจจัยที่ผมมองว่าวันนี้นะครับ เราเป็นบริษัทที่เป็น global business คืออะไรครับ เมื่อปี สองพันเก้า ที่เขาเปิดก่อตั้งใช่ไหมครับ และปีถัดๆมาเรื่อยๆนะครับ ปี สองพันสิบ ครับ Atomy เข้าประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ขยายสาขาไปต่างประเทศเป็นประเทศแรกครับ เคยสงสัยไหมล่ะครับว่า เอ๊ะ ทำไม ทำไม Atomy ถึงไม่ขยายสาขาในกลุ่มประเทศที่ใกล้เคียง ในกลุ่มทวีปเอเชีย หรือในประเทศที่ติดกันทำไมนะครับ แต่กลับเลือกที่จะเข้าประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นประเทศที่ต้องบอกว่าเป็นมหาอำนาจ และที่สำคัญครับ มีบริษัทยักษ์ใหญ่อยู่ที่นั่นประจำการอยู่ แต่ Atomy กลับท้าทายตัวเองครับ เข้าไปท้าชนครับ และยืน และตอนนี้ปัจจุบันก็ยังยืนหยัด แล้วก็มียอดขายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ น่าทึ่งมากๆ อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นบริษัทที่ท้าทายตัวเองมากๆนะครับ และในปีถัดๆมาก็เปิดอีกกว่า สิบ ประเทศ เท่านั้นยังไม่พอครับ ในปี สองพันยี่สิบ ครับ วันนี้ Atomy ในขณะที่ปีที่แล้วเนี่ยเราเจอปัญหากับภาวะเศรษฐกิจทั้งเรื่องโควิด ทั้งอะไรต่างๆมากมาย แต่วันนี้ครับ Atomy ท้าทายตัวเองแล้วครับ ขยายสาขาในต่างประเทศเพิ่มขึ้นถึงอีก สี่ ประเทศด้วยกันนะครับ ประเทศแรกนั้นก็คือจีนครับผม โคลัมเบียครับ ฮ่องกงครับ และอินเดียครับ เป็นยังไงบ้างครับ ระหว่าง สี่ ประเทศนี้ สอง ใน สี่ ประเทศนี้คือประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกครับ สอง ประเทศเนี่ยแค่จีนกับอินเดียนะครับ รวมกันเนี่ยประชากรเกือบครึ่งโลกครับ หลายพันล้านคนกำลังจะได้ใช้สินค้าที่ดีและถูกที่ชื่อว่า Atomy นะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอครับผม ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือในปีนี้นี่เองนะครับ Atomy มีแผนครับผม จะเปิดเพิ่มขึ้นถึงอีก ห้า ประเทศด้วยกัน เป็นไงครับ น่าทึ่งไหมครับ ห้า ประเทศที่กล่าวนะครับ ก็คือจะมีเรื่องของประเทศตุรกีนะครับ คาซัคสถานนะครับ นิวซีแลนด์ เยอรมนี และสหราชอาณาจักร เห็นไหมครับว่าวันนี้ Atomy ของเราเนี่ย เปิดสาขยายสาขาในต่างประเทศเนี่ยไปทั่วโลกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทวีปยุโรป อเมริกาใต้นะครับ ทวีปเอเชีย มีอีกหลายประเทศที่กำลังรอเปิดอยู่นะครับ สิ่งหนึ่งนะครับ ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ Atomy สามารถเจริญเติบโตทั้งยอดขายและการขยายสาขาได้แบบนี้ ท่านรู้ไหมครับว่าคืออะไร นั่นก็คือสินค้านั่นเอง ผลิตภัณฑ์ของ Atomy นะครับ ได้รับความพึงพอใจจากผู้บริโภคมาอย่างยาวนานนะครับ และมียอดขายเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่การันตีได้ครับ คือบริษัทของเราครับ ได้รับการรับรอง ซี ซี เอ็ม ครับ ซี ซี เอ็ม เนี่ยก็คือเป็น Consumer Center Manage Center Management นะครับ คือการที่บริษัทของเราเนี่ยให้เน้นผู้บริโภคเป็นศูนย์กลาง เข้าใจไหมครับ วันนี้นั่นหมายถึงว่าไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เราใส่ใจให้กับผู้บริโภคเป็นสำคัญเป็นอันดับหนึ่งนั่นเองนะครับ ซี ซี เอ็ม เนี่ยได้รับการดูแลจากคณะกรรมการการค้ายุติธรรมครับและคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเกาหลีนะครับซึ่งเราการันตีได้เลยว่าวันนี้บริษัทของเราไม่ได้มีการเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับ และอีกหนึ่งข้อที่สำคัญครับ วันนี้ครับการได้รับการรับรอง ซี ซี เอ็ม เป็นอะไรที่ยากมากทุกท่านทราบไหมครับว่า Atomy ของเราเป็นบริษัทขายตรงแรกในเกาหลีครับที่ได้รับรางวัลที่ได้รับการรับรอง ซี ซี เอ็ม นี้นั่นเองนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่า ปัจจัยที่ทำให้เราได้รับการรับรอง ซี ซี เอ็ม นี้คือเรื่องผลิตภัณฑ์แน่นอนครับว่าวันนี้เรามี สโลแกนหนึ่งครับที่ผมอยากให้ทุกคนรู้จักและผมเชื่อว่าหลายๆคนจะได้คุ้นหูในสโลแกนนี้นั่นก็คือคำว่า absolute quality absolute price นั่นเองนะครับ absolute quality absolute price คืออะไรครับการที่เราผลิตสินค้าในคุณภาพที่ดีที่สุดครับคำว่า absolute ถูกต้องไหมครับและ absolute price ครับคือในราคาที่ดีที่สุดเช่นกันครับท่านประธานบอกครับว่าวันนี้ถ้าบริษัทไหนก็แล้วแต่นะครับผลิตสินค้าด้วยคุณภาพแบบนี้ครับและราคาแบบนี้ครับรับรองครับ เทียบเราไม่ได้แน่นอนและเตรียมตัวเจ๊งได้เลยครับท่านประธานใช้คำนี้เลยนะครับผมฟังแล้วผมก็รู้สึกมีความมั่นใจอย่างหนึ่งครับว่าวันนี้เรามีสินค้าที่ดีที่สุดแล้วเราไม่ต้องไปสรรหาเราไม่ต้องไปโอ้โหไปแหวกหญ้าเพื่อหาสินค้าที่ดีที่สุดและทำราคาให้ดีที่สุดเพื่อที่เราจะได้ขายได้ครับจริงๆมันเป็นหลักการตลาดง่ายๆครับการที่เรามีสินค้าที่ดีในราคาที่ทุกคนซื้อได้ราคาถูกที่สุดนั่นเองทุกคนก็ซื้อครับยอดขายก็เกิดขึ้นนะครับวันนี้ผมมีตัวอย่างครับของกลุ่มผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีมากมายหลายกลุ่มเลยครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับผลิตภัณฑ์สกินแคร์นะครับหรือผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนั่นเองหรือของใช้ส่วนตัวของใช้ในบ้านรวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่เกาหลีเนี่ยของเราเนี่ยมีสินค้ามากกว่า สี่ร้อย รายการนะครับของประเทศไทยเองเนี่ยก็มีมากกว่า เก้าสิบ รายการเช่นกันนะครับอีกหน่อยผมเชื่อครับว่าเราจะได้เป็นบ้าน Atomy หรือ Atomy Home นั่นก็คือในบ้านของเราจะมีแต่สินค้า Atomy ที่เราใช้ได้ตลอดตั้งแต่หัวจดเท้าเช้าจดเย็นนั่นเองนะครับวันนี้ตัวอย่างที่ผลิตภัณฑ์ที่ผมอยากจะยกให้ดูครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวแรกครับคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเฮโมฮิมนั่นเองผมเชื่อว่าทุกๆท่านรู้จักนะครับแต่ท่านใหม่ถ้ายังไม่รู้จักไม่เป็นไรครับอยากให้ดูตรงนี้ครับว่าเฮโมฮิมของเรานะครับได้รับยอดขายสูงสุดติดกันถึงหกปีซ้อนโอ้โหฟังแล้วน่าทึ่งไหมครับหกปีซ้อนนะครับทำได้อย่างไรนะครับอันนี้คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับและอีกหนึ่งกลุ่มครับเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนั่นเอง ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเนี่ยก็คือ Absolute Cell Active Skincare นะครับได้รับรางวัล ไอ อาร์ ห้าสิบสอง ด้วยนะครับ ไอ อาร์ ห้าสิบสอง คืออะไรครับเป็นรางวัลจังยังชิวที่เกี่ยวเนื่องกับนวัตกรรมต่างๆนะครับที่บอกว่า ตัวเลข ห้าสิบสอง เนี่ยหมายถึงว่าวันนี้เราเอา Absolute Skincare Set ของเราเนี่ยเข้าไปประกวดครับในทุกๆสัปดาห์ ห้าสิบสอง สัปดาห์เราชนะเลิศทุกสัปดาห์ทำให้เราได้รับรางวัลนี้มานะครับและรับรางวัลทั้ง หก ตัวด้วย มหัศจรรย์มากๆ ที่สำคัญครับ แอบขายของนิดนึงครับ Absolute Skincare ของเราเนี่ยเมื่อใช้แล้วครับ เราจะได้ย้อนวัยไปถึง สิบ ปีเลยอ่าใครตอนนี้นะครับที่อายุเยอะแล้วก็รีบซื้อไปใช้เลยนะครับผม และมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับที่ผมบอกว่าวันนี้ทุกคนต้องใช้ครับ เพราะถ้าทุกคนไม่ใช้ครับ ผมจะไม่คุยด้วยครับ นั่ <laughs> นก็คือเรื่องของแปรงสีฟันนั่นเองนะมีใครไม่ใช้ไหมครับ ไม่มีแน่นอนนะครับ แปรงสีฟันของเรานะครับ มียอดขายถึง สามสิบ ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เมื่อปี สองพันสิบเก้า เป็นไงครับ สุดยอดไหมครับ หมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าเมื่อเปรียบเทียบออกมาแล้วเนี่ยยอดขายของเราของแปรงสีฟันเนี่ยเกิดขึ้น หนึ่ง วินาทีต่อ หนึ่ง ด้าม โหฟังแล้วน่าทึ่งไหมครับ การที่เราจะมียอดขาย หนึ่ง วินาทีต่อ หนึ่ง ด้ามเนี่ยเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากๆ และอีกหนึ่งตัวครับที่ผมอยากจะยกให้ดูครับว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์สกินแคร์หรือผลิตภัณฑ์บำรุงผิวครับที่เราได้รับรางวัล ไอ เอฟ Design Award นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับดีไซน์ของ packaging ครับนั่นก็คือเราจะเห็นครับว่าวันนี้นะครับ หนึ่งผลิตภัณฑ์นั้นที่ได้นั่นก็คือ Skincare System The Flame ที่ทุกท่านเห็นในหน้าจอนั่นเองนะครับเห็นไหมครับว่าผลิตภัณฑ์ของเราในทุกๆตัวเนี่ยจริงๆเรา ให้ความสำคัญกับเรื่องดีไซน์นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอดีไซน์ดีเราก็สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ของเราได้แต่ราคากลับสวนทางกันอันนี้เป็นจุดแข็งจุดหนึ่งนะครับที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้นะครับและผู้บริโภคจะได้รับการยอมรับมากครับว่าวันนี้เราเจอสินค้าที่ทั้งสวยคุณภาพดีและราคาซื้อได้นะครับ อันนี้เป็นปัจจัยในเรื่องของบริษัทที่เราเห็นแล้วครับว่าวันนี้เรามีความมั่นคงเรามีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องและมีการขยายสาขาในต่างประเทศอย่างต่อเนื่องนะครับที่สำคัญครับผลิตภัณฑ์ของเราได้รับคุณภาพได้รับการรับรองรางวัลต่างๆมากมายครับ อีกหนึ่งปัจจัยครับที่ทำให้ผมตัดสินใจว่าวันนี้ธุรกิจอะโทมี่เป็นโอกาสครับนั่นก็คือเรื่องของแผนการตลาดนั่นเองแผนการตลาดหรือว่ารายได้ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ครับวันนี้ผมนั่งคิดอยู่นานศึกษาอยู่อย่างลึกซึ้งครับกว่าจะตัดสินใจครับแต่สุดท้ายแล้วครับผมก็เลือกธุรกิจอะโทมี่ครับเพราะอะไรครับวันนี้เราเป็นแผนการตลาดที่ไม่มีความซับซ้อนเลยครับผมง่ายมากๆเราใช้ระบบ binary ครับ binary คือสองสายงานทางซ้ายและสายงานทางขวานะครับดูแลแค่นั้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยระบบ binary เนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นระบบธุรกิจเครือข่ายที่ดีที่สุดครับเพราะว่าเราสามารถช่วยเหลือได้ทั้งสายงานทางด้านล่างและด้านบนครับนอกจากนั้นไม่พอครับเรายังมีจุดแข็งอีกหลายข้อครับที่วันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังครับข้อที่หนึ่งครับผมวันนี้ครับอะโทมี่ไม่มีค่าสมัครค่าแรกเข้าครับนั่นหมายถึงว่าทุกๆคนจะไม่ได้รับความเสี่ยงตั้งแต่ครั้งแรกหมายถึงอะไรครับวันนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าผมไม่ชอบธุรกิจเครือข่ายถูกต้องไหมครับการที่เราจะไปแนะนำให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยได้รู้จักกับธุรกิจครับ ถ้าเราไปแนะนำปุ๊บเสียค่าสมัคร ผมเชื่อครับว่าคงไม่มีใครมากับเรา แต่วันนี้นะครับ Atomy เริ่มต้นด้วยการให้ทุกคนสมัครใช้สินค้าแบบฟรีๆนะครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเราไม่ได้เอาความเสี่ยงไปให้เขาตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเดินไปหาเขาครับ ข้อสองครับ เราไม่มีค่ารักษาสถานภาพสมาชิกครับ คืออะไรครับ หมายถึงว่าใน หนึ่ง ปีครับทุกคนซื้ออะไรก็ได้ครับ อย่างเดียวครับ ถือเป็นการต่ออายุสมาชิกแล้ว นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้บริโภคที่ใช้สินค้าเป็นประจำอยู่แล้ว เราก็จะไม่มีวันหมดอายุนั่นเองนะครับ สุดยอดไหมครับ จะไม่มีจะไม่มีคำว่าต้องรักษายอดรายเดือนครับ จะไม่มีใครโทรหาทุกท่านครับ บอกว่าถึงเดือนแล้วต้องซื้อของไม่มีแน่นอนครับ อันนี้สบายใจได้ นั่นหมายถึงว่าวันนี้เราทำธุรกิจแบบไม่ได้มีภาระ ไม่มีความเสี่ยง ไม่มีภาระหายากมากๆนะครับ ในช่วงนี้นะครับ อีกหนึ่งข้อที่สำคัญครับ เราไม่จำกัดชั้นลึกครับ และมีความเป็น global business อันนี้คืออะไรครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญที่ผมมองว่า มันน่าทึ่งมากๆทำไมครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับว่าวันนี้ถ้าเรายืนอยู่คนที่หนึ่ง ในอนาคตเรามีคนที่ห้าล้านสิบล้านยี่สิบล้าน หรือร้อยล้านหรือพันล้าน คนที่ หนึ่งพัน ล้านเข้ามาในองค์กรของเราครับ เขา ซื้อสินค้า อยู่ประเทศไหนก็ได้ที่สำคัญครับความเป็น global business ของเรา อยู่อเมริกา แคนาดา ญี่ปุ่น และอีกหลายประเทศที่ Atomy เปิดแล้วครับ เขาซื้อสินค้าที่ประเทศนั้นครับ แต่ยอดคะแนน พี วี ที่สะสมขึ้นมาในชื่อเขาจะส่งขึ้นมาถึงเราเลย อันนี้คือความสุดยอดมาก ๆ ที่ผมรู้สึกว่า วันนี้ขอเพียงแค่เรายืนหยัดอยู่ตรงนี้แล้วเราขยายผู้บริโภคต่อไปเรื่อยๆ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 โดยไม่หยุด ยังไงก็สำเร็จแน่นอนครับ และอีกหนึ่งข้อครับ คือยอดใช้ส่วนตัวสะสมได้ตลอดชีวิตครับ วันนี้เราซื้อกินซื้อใช้ในชื่อเราครับ เราจะไม่มีการตัดคะแนนออกไป ไม่ว่าจะ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี จนถึง ห้าสิบ ปี ก็ไม่ตัดครับ ยอดใช้ส่วนตัวของเราจะถูกสะสมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับผม วันนี้มีอีกหนึ่งตารางที่ผมอยากให้ทุกคนดูครับ ในเรื่องรายได้นั่นเองนะครับ วันนี้เราคุยกันเรื่องรายได้ถูกไหมครับ อยากให้ทุกคนดูตารางนี้ครับว่าในบรรทัดแรกครับซ้ายมือด้านบนครับในยอดส่วนตัวเนี่ยเราเพียงแค่ซื้อกินซื้อใช้ครับอยู่ที่ หมื่น คะแนนครับหรือเป็นเงินประมาณไม่เกิน หกร้อย บาทครับยกตัวอย่างนะครับแค่แปรงสีฟัน หนึ่ง กล่องนะครับยาสีฟันเล็ก สอง กล่องเท่านั้นเองนะครับเราก็จะมีคะแนนส่วนตัวที่ หมื่น คะแนน เรามีโอกาสรับรายได้สูงสุดครับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทต่อวันนะครับการคำนวณของ Atomy นะครับจะคำนวณทุกวันนะครับจ่ายเป็นรายสัปดาห์นั่นเองนะครับอยากมาดูบรรทัดที่สองอีกครั้งครับบรรทัดที่สองถ้าส่วนตัวคะแนนส่วนตัวเราซื้อกินซื้อใช้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับซื้อกินซื้อใช้เพิ่มไปเรื่อยๆครับเราจะได้อยู่ที่คะแนน สามแสน คะแนนทางซ้าย สามแสน ทางขวา สามแสน ครับเราจะได้คอมมิชชั่นอยู่ที่ สองพัน บาทต่อวันนะครับคำนวณทุกวันนั่นหมายถึงว่าอะไรครับวันนี้ทุกคนลองนึกตามผมอีกเช่นกันนะครับว่าเราจะมีโอกาสมีรายได้วันละ สองพัน บาท วันละ สองพัน บาท หนึ่ง เดือนเท่ากับ หกหมื่น บาท หกหมื่น บาทไม่ใช่เล่นๆถูกไหมครับปัจจุบันเนี่ยการที่เราจะมีรายได้เดือนละ หกหมื่น บาทหายากถูกไหมครับ มาดูบรรทัดสุดท้ายครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังนะครับ เราจะมีโอกาสรับรายได้สูงสุดคือ สี่หมื่น บาทต่อวัน นั่นคือข้างละ ห้าสิบ ล้าน พี วี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายและทางขวาข้างละ ห้าสิบ ล้าน พี วี ได้ สี่หมื่น บาทต่อวัน หนึ่ง เดือนเท่ากับหนึ่งล้านสองแสนบาท ผมฟังแล้วเราจะมีรายได้หลักล้านได้จากธุรกิจนี้ครับ และจุดหนึ่งที่ผมชอบ และผมรู้สึกว่าวันนี้ผมเข้ามาในธุรกิจที่แฟร์มากๆ และยุติธรรมมากๆ คืออะไรครับ เรามีจุดสูงสุดของรายได้ตามตารางที่ทุกท่านเห็นไปเมื่อสักครู่นะครับ วันนี้จุดสูงสุดของรายได้คืออะไร เมื่อผมก้าวเข้ามาเป็นคนที่หนึ่งครับ ผมก้าวเข้ามาเป็นคนที่หนึ่งตามทุกท่านที่ทุกท่านเห็นในรูปนะครับ ผมก้าวเข้ามาคนที่หนึ่ง คนที่สองและคนที่สามตามติดกันมาเป็นสายงานนะครับ วันนี้ถ้าเปิดผมคนแรกนะครับ ยิ้มแรกนะครับ ขึ้นไปถึงบนสุดเป็นคนที่หนึ่ง คนที่สองและคนที่สามครับ จะตามขึ้นไปถึงบนสุด และจะมีรายได้เท่ากับผมครับ นั่นหมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าวันนี้ไม่ว่าคุณจะเข้ามาเป็นคนที่เท่าไหร่ครับ คุณมีโอกาสมีรายได้เท่ากับคนที่หนึ่งที่ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้ว อันนี้เป็นธุรกิจหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ผม เพราะว่าวันนี้ผมไปคุยกับใครก็ได้ สิ่งหนึ่งที่ผมจะไม่ให้เขารู้สึกคือผมเอาเปรียบเขา อันนี้คือสิ่งที่อะโทมี่ทำได้ และทุกคนจะสัมผัสได้ครับว่าวันนี้เราเอาสิ่งดีๆไปแบ่งปัน เราไม่ได้เอาเปรียบเขาเลยแม้แต่สักนิดเดียวนะครับ และวันนี้ครับผมมีผู้ประสบความสำเร็จทั้งเจ็ดท่านมาให้ทุกท่านชมครับ ในตำแหน่งของ Atomy ครับเราจะมีผู้สำเร็จสูงสุดที่ชื่อว่าตำแหน่ง Imperial Master ครับ ตำแหน่ง Imperial Master ครับจะมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนอยู่ประมาณ สามถึงหก ล้านบาทนะครับ ซึ่งเรามีผู้ประสบความสำเร็จตอนนี้ทั้งหมด เจ็ด รหัสแล้วนะครับ ตามรูปที่ทุกท่าน วันนี้ผมอยากพูดประวัติของทุกท่านบางท่านสักเล็กน้อยครับว่าประวัตินะครับดูซ้ายมือด้านบนนะครับ ซ้ายมือด้านบนเป็น Imperial Master ท่านปาร์คจองซูคือคนแรกนั่นเองนะครับ คนแรกเนี่ยท่านทราบไหมครับว่าเขาประกอบอาชีพอะไร ท่านเขาเป็นแค่แม่ค้าขายข้าวแกงที่เจ๊งแล้วด้วยครับ ที่ร้านถูกปิดแล้วครับ ท่านที่สองครับเป็นผู้ที่ล้มเหลวในธุรกิจเครือข่ายมาถึง สิบเจ็ด ปีเต็มครับ ท่านที่สามครับเป็นแค่คนขับรถครับ ท่านที่สี่ครับเป็นคุณจะบอกว่าคุณยายก็ได้นะครับ อายุใกล้ๆเคียง เจ็ดสิบ แล้ว ท่านเริ่มต้นทำธุรกิจอะโทมี่ตอน ห้าสิบ กว่านะครับ สิบ ปีท่านมีรายได้เดือนละ สาม ล้าน แล้วท่านทำธุรกิจนะครับเขาเรียกอะไรนะ สถาบันกวดวิชานะครับ แล้วเจ๊งในยุค ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ แต่วันนี้ทุกท่านประสบความสำเร็จมีรายได้เดือนละ สาม ล้านบาท ในระยะเวลาแค่ สิบ ปี คิดเล่นๆครับว่าวันนี้ สิบ ปีคุ้มหรือเปล่านะฮะนะครับ นอกจากนี้ครับ การที่เราจะทำให้ประสบความสำเร็จได้แน่นอนครับ วันนี้ Atomy เรามีระบบสู่ความสำเร็จให้ทุกท่านได้เรียนรู้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Education Center นะครับ ที่เป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับ เรามี One Day Seminar แบบนี้นะครับ ที่ทุกท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่ผ่านออนไลน์นะครับ และเรามี Success Academy แน่นอนครับ เป็นงานที่สำคัญงานหนึ่งที่ทุกท่านควรจะเข้านะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นรูปแบบของออนไลน์นะครับ และที่สำคัญครับ เรามี Global Seminar ครับ Global Seminar นั่นหมายถึงว่าวันนี้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนเริ่มต้นครับ Atomy ของเราเป็น Global Business ครับ เรามี global seminar ตามที่ทุกท่านอยากให้ผมได้รับชมในรูปนี้ครับ ความน่าทึ่งของธุรกิจนี้ครับคืออะไรครับ วันนี้ในรูปเนี่ยคืองาน Success Academy เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมานี้เองครับ แต่ทุกท่านเห็นไหมครับว่าวันนี้เราปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ครับ เรามีการประชุมผ่านออนไลน์ครับ และที่สำคัญครับ มีผู้เข้าร่วมมากกว่า สามหมื่น ท่าน จากหลายสิบประเทศทั่วโลกครับ ตามที่ทุกท่านเห็นในจอเลยครับ ความยิ่งใหญ่ของ Atomy นั้นมีมากมายเหลือเกินครับ และที่สำคัญครับ ไม่ต้องกลัวครับ เรามีแปลภาษาให้หลายภาษาเช่นกันนะครับ นอกจากนี้ครับ นอกจากเราจะได้เรียนรู้ผ่าน global ผ่านระบบต่างๆ แล้ว มีอีกหนึ่งเครื่องมือครับ ที่ผมอยากให้ทุกคนรับรู้เรียนรู้จากมันครับ นั่นก็คือ Channel Atomy นั่นเองนะครับ วันนี้เรามี Channel Atomy ผ่านเว็บไซต์ เราสามารถเข้าได้ผ่านเว็บไซต์ของ Atomy Thailand นะครับ ซึ่งใน Channel Atomy ของเราเนี่ยจะมีเรื่องของคลิปวิดีโอต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Road to Success คือเส้นทางความสำเร็จ การเริ่มต้นว่าเราจะเริ่มต้นยังไง ตั้งแต่การสมัครสมาชิก เรื่องของสินค้าครับ ว่าวันนี้เรามีสินค้าอะไรบ้าง เราสามารถนำคลิปวิดีโอเหล่านี้แชร์ออกไปให้กับผู้บริโภคของเรา ให้กับ partner ของเรา ให้เขาได้เรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งง่ายมากๆ ต้องบอกว่าวันนี้ Atomy เตรียมเครื่องมือของเราได้อย่างเต็มที่แล้ว นอกจากนี้ครับ วิสัยทัศน์ของท่านประธานยังไม่หยุดแค่นี้ครับ วันนี้อนาคตท่านประธานบอกว่าอนาคตครับเราจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบธุรกิจของเรา โดยใช้ เอ็กซ์ อาร์ เข้ามาหรือ Extended Reality นั่นเองนะครับ ก็คือการที่เป็นโลกเสมือนจริงครับ อีกหน่อยครับเราจะสามารถลองรองเท้าของเรา อยากรู้ว่าสีอะไรเข้ากับเรา โดยที่ไม่ต้องไปห้างครับ โดยที่ไม่ต้องไปร้านค้าครับ เราสามารถช้อปปิ้งผ่านมือถือของเราได้ เราสามารถลองไซส์เสื้อของเราได้ครับ ว่าวันนี้เราใส่ไซส์อะไรแล้วถึงเหมาะกับตัวเรา สุดยอดไหมล่ะครับ นอกจากนั้นไม่พอครับ อนาคตครับ ไม่กี่ปีข้างหน้านี้ครับ ท่านประธานบอกว่าเราจะมี personal platform ครับ คืออะไรครับ เราจะทำให้ผู้บริโภคของเราสามารถเข้าถึง marketplace ครับ ที่เป็นตัวของเราเองได้ นั่นหมายถึงว่าผู้บริโภคที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยเขาสามารถตรงถึงเราได้เลย สามารถติดต่อ direct ตรงถึงเราได้เลย เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ผมมองว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับนักธุรกิจและผู้บริโภคทุกๆท่านมากๆนะครับ วันนี้ครับผมก็ในเรื่องของทั้งแผนการตลาดสินค้า แล้วก็รวมถึงบริษัทครับ วันนี้ผมเชื่อครับว่าทุกคนได้รับข้อมูลอย่างเต็มเปี่ยม ผมอยากให้ทุกคนเห็นโอกาสครับว่าวันนี้ Atomy ของเรานะครับ เหมาะสมที่ทำกับทุกๆวัย ไม่ใช่เฉพาะในวัย สามสิบ กว่าๆแบบผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยเกษียณ หรือน้องๆที่เพิ่งเรียนจบนะครับ ก็กำลังมองหาช่องทางโอกาส หรือการทำธุรกิจต่างๆ อยู่ที่เป็น second job หรือธุรกิจที่สร้างรายได้มากกว่าที่เราทำอยู่ ถูกไหมครับ วันนี้ตัวผมเองเนี่ยในวัย สามสิบสอง ปีครับ ผมมองหาโอกาสครับ ซึ่งผมได้รู้ได้เรียนรู้มาครับว่าได้ศึกษาอย่างแท้จริงครับว่าวันนี้ Atomy ของเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่สร้างโอกาสให้กับผมมากมายนะครับ ที่สำคัญครับ แน่นอนครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีสิ่งนี้ครับ เป้าหมายในชีวิตครับ เป้าหมายในชีวิตของผมนะ ก่อนหน้านี้ครับ ตอนเรียนจบใหม่ๆ ผมก็คิดว่า โอเค เราทำงานประจำไป เพื่อให้ถึงเป้าหมายของเรา แต่พอเป้าหมายสูงขึ้นวิธีการกลับหายากเหลือเกินนะครับ วันนี้ผมเชื่อครับว่าเป้าหมายของผมคือการดูแลครอบครัวที่ทำให้ทุกคนในครอบครัวของผมได้อยู่ดีมีสุขอยู่กินสบายนะครับ แต่การที่เราจะได้มาในเรื่องนั้นเนี่ยเราต้องมีวิธีการและเครื่องมือ วันนี้ผมเชื่อครับว่า Atomy จะตอบโจทย์ผม และเป็นเครื่องมือรวมถึงทำให้ผมมีวิธีการที่จะไปสู่เป้าหมายของผมได้อย่างชัดเจนมากๆนะครับ ด้วยความที่ว่าวันนี้ Atomy เป็น global business ครับ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่า Atomy กำลังจะขยายสินค้าไปทั่วโลกถูกไหมครับ ตามที่ผมเล่าไปแล้วเมื่อกี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนฟังครับว่าวันหนึ่งครับ สินค้า Atomy ที่ขึ้นชื่อว่า Absolute Quality Absolute Price เหล่านี้ คนทั่วโลกหลายร้อยประเทศทั่วโลก จะได้ได้ใช้สินค้าภายใต้แบรนด์ Atomy มันนึกไม่ถึงหรอกครับวันนี้ แต่อนาคตจะเป็นแน่นอนนะครับ วันนี้ Atomy ปรับวิธีการหลาย ๆ อย่างเป็นแบบ New Normal แล้วนะครับ เราปรับตัวให้ทุกคนอยู่รอดได้ ให้ทุกคนทำธุรกิจได้อย่างง่ายดาย ผมเชื่อครับว่าธุรกิจ Atomy จะเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์หลาย ๆ ท่านนะครับ วันนี้ผมเลือกแล้ว ทุกคนเลือกหรือยังนะครับ ในช่วงถัดไปนะครับ เราก็จะมีในเรื่องของรีวิวครับ ปี สองพันยี่สิบ ที่ผมเล่าไปคร่าวๆบางส่วน อยากให้ทุกคนลองรับชมรับฟังครับว่าวันนี้ Atomy เติบโตอย่างต่อเนื่องอย่างไร และที่พลาดไม่ได้ครับ ในช่วงถัดไปเราจะได้พบกับสินค้า Absolute Quality Absolute Price จากท่านไดมอนด์ณัฐกิจพรหมปาน ซึ่งต้องบอกว่าก็เป็นวัยรุ่นเช่นเดียวกับผมเช่นกัน วันนี้ท่านจะมาแชร์มุมมองอะไร และมาแชร์สินค้าอะไร ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจรับฟังให้ดีนะครับ วันนี้สำหรับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ สวัสดีครับ